มาก แต่ถามว่าแล้วนายอนุชาติเนี่ยเป็นคนยังไง กำนันบอกว่าขออภัยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าอนุชาติเนี่ยเป็นคนนอกพื้นที่เข้ามาเป็นเขยในหมู่บ้าน
อืม
อยู่ที่เนี่ยมาประมาณ แปดเก้า ปีแล้ว แล้วก็เลิกกับเมียไป สาม ปีที่แล้ว แต่ไม่กลับบ้านตัวเองนะ ก็ยังปักหลักอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนี่แหละ แล้วก็ไปอาศัยตามบ้านวัยรุ่นตามกระท่อมกลางป่า มั่วสุมยาเสพติด
ค่ะ
จนกระทั่งคนในในพื้นที่เองเนี่ยนะ ลูกบ้านเห็นเนี่ยคือคือเขาหวาดกลัวเลยกลัวว่าเดี๋ยวไอ้ขบวนการแก๊งเสพยามั่วสุมกันเนี่ยเดี๋ยวจะบานปลายไปมากกว่านี้แล้วจะเป็นอันตรายกับคนในชุมชน
ค่ะ
ตนในฐานะผู้ใหญ่บ้านกับตำรวจก็ต้องเฝ้าระวังจนกระทั่งพอกระชับเข้ามาใกล้แล้วนายอนุชาติไหวตัวทันรู้ตัวซะก่อนก็เลยยิงสู้กับตำรวจ
อืม
เรื่องนี้เอาจริงๆคือไม่สนับสนุนให้ลูกบ้านไปยุ่งกับยาเสพติดอยู่แล้วนะแต่ก็เป็นอุทาหรณ์เหมือนกันถ้าคุณทำสิ่งที่ผิดกฎหมายแล้วไปยุ่งกับยาเสพติดก็ต้องจบลงไม่สวยแบบนี้แต่อีกมุมหนึ่งคือเมื่อกี้ที่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าอนุชาติเข้ามาอยู่กินกับกับเมียที่นี่แล้วก็เลิกลากันไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะซึ่งเอาจริงๆนะอีกนิดนึงผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้ว่าตำรวจต้องสู้นะเพราะมันไม่ใช่แค่นัดเดียว
อืม อืม
อนุญาตอนุชาติเนี่ยยิงใส่ตำรวจแล้วยิงนัดหลายนัดแล้วนะปรากฏว่านัดที่สี่ปืนมันขัดลำกล้องไง
อืม
ไม่งั้นโดนตำรวจอีกตำรวจเลยต้องสยบค่ะด้วยกระสุนปืนปรากฏว่าอดีตภรรยาของอนุชาติคุณชะเอมวันนี้น้องต๊อกแต๊กไปเจอด้วยนะคะเขาบอกแบบนี้ว่าสามีฉันเป็นคนสระบุรีมาอยู่ที่นี่เก้าปีแต่เรามีลูกด้วยกันหนึ่งคนตอนนั้นเขาเป็นคนนิสัยดีนะขยันทำงานปรากฏว่าสักพักหนึ่งมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปเพราะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็เลยเลิกกันสามปีละไอ้ช่วงเลิกสามปีเขาไม่กลับสระบุรีนะจ๊ะเขาก็หันมามั่วสุมยาเสพติดมั่วสุมกับวัยรุ่นตามกระท่อมกลางป่าแล้วที่สำคัญบางครั้งเนี่ยนะก็มาไถเงินในครอบครัวด้วยก็ต้องเอาเงินให้ร้อยสองร้อยหากินคนเดียวเนี่ยอยู่ไม่ไหวปรากฏว่าวันนั้นเมื่อวานนี้ตำรวจจับกุมอนุชาติได้ยินเสียงปืนหลายนัดแหละก็เข้าใจว่าตำรวจมายิงขู่วัยรุ่นที่มั่วสุมกันแถวนี้หรือชาวบ้านยิงไล่สัตว์ปรากฏชาวบ้านบอกอนุชาติถูกยิงนะตัวภรรยาเลยบอกว่าอ๋อเลิกกันไปนานแล้วแล้วเขามีประวัติยาเสพติดจริงๆด้วยขอไม่ยุ่งเกี่ยวและไม่ติดใจเอาความจะส่งศพกลับภูมิลำเนาค่ะ
ดีเขาก็ดูเขาดูแลลูกนะแต่ว่าหนูเริ่มรู้ว่าแกไปอยู่กลุ่มวัยรุ่นเนาะมั่วสุมอย่างเงี้ยแล้วแล้วหนูก็เป็นผู้ช่วยเอออยู่เป็นผู้ช่วยเนาะไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ถ้าตัวเองเลิกไม่ได้คือคือต่างฝ่ายต่างอยู่แต่ว่าไม่มีพันธะแกก็บอกว่ายอมยอมแต่ว่าลูกคือเขารับคือเขาก็จะรับเลี้ยงเขาก็ไปไปมาหาลูกแต่ว่าไม่ไม่ไม่ยุ่งกับหนูก็ได้อย่างเงี้ยประมาณนี้เซเอย่างนี้เขาก็ไม่เคยให้หนูเห็น พฤติกรรมเปลี่ยนหรือว่าเขาไม่เหมือนปกติ
ตอนนั้นตอนที่เขาเอาปืนไล่ยิงตำรวจซึ่ง
ไม่เห็นค่ะพวกหนูไม่เห็นก็เลยไม่ตกใจแค่ยินเสียงปืนนึกว่านึกว่าคือเขาไล่ขู่ธรรมดาเหมือนทุกครั้งทุกครั้งอย่างนี้ค่ะเพราะทุกครั้ง ไม่ใช่ตำรวจค่ะตำรวจเข้ามาแล้วเขาจะเอาปืนยิงขู่เด็กอย่างเงี้ยก็หนูพวกหนูว่าคือปกติอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่ไหนได้คนนี้คือเขาสู้กันไง
อืมแล้วตอนที่ยิงเขามีอาวุธปืน
อ่ะคุณผู้ชมฮะเรื่องของขบวนการหรือคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดถ้าพูดกันตามตรงจบไม่สวยสักราย
ค่ะ
จบเรื่องนี้พากลับมาดูเหตุการณ์นี้ดีกว่าเป็นเรื่องราวของชีวิตแล้วใครจะไปคิดนะฮะว่าคุณป้าท่านหนึ่งอายุอานามเลยนะคือแกอายุห้าสิบแปดปี
ค่ะ
ป่วยเป็นโรคอ้วนแล้วที่สำคัญคือสิ่งที่มันซับซ้อนไปกว่านั้นคือแกเป็นโรคสะเก็ดเงินด้วยเพราะน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลจะไปรักษาก็ลำบากแล้วสุดท้ายป่วยติดเตียงอยู่ในสภาพแบบนี้ขอความช่วยเหลือมาทางเพจของสมุทรปราการเพราะคุณผู้ชมฮะคือคุณป้าเองแกอย่างที่บอกนะคือน้ำหนักขนาดนี้แล้วพอป่วยโรคสะเก็ดเงินด้วยกลายเป็นว่าผิวหนังอักเสบเรื้อรัง โดนแผลกดทับแล้วทุกอย่างมันบานปลายไปหมดเลยร้องขอความช่วยเหลือบอกใครก็ได้ ช่วยคุณป้าหน่อยเพราะทุกวันนี้เชื่อไหมฮะคุณป้าคือคุณป้าวาสนาแกอยู่ได้ด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านนะเอาข้าวเอาน้ำมาให้กินนอกนั้นแกทำอะไรช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ อันนี้จริงๆต้องขอบคุณต้นเรื่องค่ะสมุทรปราการนิวสองด้วยนะ
เออ
เพราะเขาก็คงอยากจะช่วยเหลือคุณป้าจริงๆแล้วก็แชร์ต่อมาโดยเฉพาะ
ครับ
Social Hunter นะคะ ทีมข่าวของเราเลยลงพื้นที่ค่ะ วันนี้น้องอุสาลงไปในพื้นที่เจอคุณป้าวาสนาเนี่ยเขาอายุ ห้าสิบแปด ปีนะคะ ป่วยติดเตียงทั้งโรคอ้วนทั้งโรคสะเก็ดเงิน ผิวหนังอักเสบเดินก็ไม่ได้ อยู่ในบ้านเพิงไม้ ซอยตรากบที่พื้นที่ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ แล้วอยู่คนเดียวค่ะ
ก็อยู่ตามลำพังด้วย
นี่นี่เพื่อนบ้านพาไป
คือกลายเป็นว่านะคือคนป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินนี้เราก็ว่าเคยเห็นข่าวเห็นภาพมามันก็ทรมานทรกรรมอยู่นะ
ใช่ แล้วต้องมีน้ำหนักตัวเยอะด้วย เคลื่อนไหวไม่ได้เพราะว่าพิการครึ่งซีก
โอ้อยู่ตามลำพัง
เคลื่อนไหวตัวตัวทีก็ร้องทีนึง ทีมข่าวก็ลงไปคุยกับคุณป้า คุณป้าบอกว่าเอาจริงฉันป่วยหนักๆมาสามเดือนกว่าแล้วล่ะ เจ็บแสบไปทั้งตัว ฉันทรมานมาก ไปหาหมอก็ได้แค่ยากดภูมิ ขอความช่วยเหลือหน่อยเถอะ ฉันอยากได้ผ้าอ้อมน้ำเกลือเช็ดแผล ฉันไม่อยากรบกวนใคร ฉันจะพยายามออกละคือคุณป้าเล่าให้อุตสาฟังไปก็ร้องไห้ไปด้วยความเจ็บปวด แล้วมีกำลังใจจากเพื่อนบ้านจากสื่อเนี่ยแหละที่มาวันนี้มาช่วยฉันสู้กับโรค แค่ฉันมีแพมเพิร์สมีน้ำเกลือ ฉันก็จะพยายามเช็ดแผลของฉันค่ะคุณป้าสู้ชีวิตมากเลยค่ะ
ใช่
ลองฟังเสียงคุณป้าวาสนาค่ะ
เป็นความดันไขมัน แล้วก็หอบอีก ป้าป้าผ่าตัดมาป้าใจเอ็นเทียม ป้าไม่รู้พิการทั้งแถบเลย ป้าดีใจมากเลย ป้าดีใจสุดๆเลย ใจที่ก็ร้องไห้ป้าดีใจลูก ปวดตามตัวมันหนาวมันก็หนาว เดี๋ยวนี้มันหนาวมันก็หนาว มันก็ปวดหัว แล้วมันแรงออกมาจากข้างใน
อืม เข้าใจความทรมานของคุณป้าเลยเนาะ
เนี่ยดูสิ
อ๋อ
คือคุณป้าหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ ทีมข่าวของเรารวมถึงหน่วยงานในพื้นที่สมุทรปราการอยากจะช่วยคุณป้ามากเห็นไหม
เออ
ไปหมดเลยค่ะ โรงพยาบาลสมุทรปราการส่งรถพยาบาลมารับคุณป้ากลับขอบคุณแทนคุณป้านะหน่วยกู้ภัยที่ลงพื้นที่พี่ๆทีมมอเตอร์ไซค์คืออมรินทร์ทีวีลงพื้นที่ค่ะพร้อมกับผู้สื่อข่าวในพื้นที่นะข่าวสามมอเตอร์ไซค์อยากช่วยคุณป้าจริงๆ
เออ เออ เออ
พอเราลงไปช่วยก็ต้องยอมรับว่าหนึ่งร้อยสี่สิบ
โอ้โห
กิโลไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
แล้วคือ ร้อยสี่สิบกิโลไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วโหลองดูทางเดินเข้าไป ทางเดินเข้าไปคุณผู้ชมฮะคือมันเป็นเหมือนทางเดินแคบๆเป็นสะพานไม้เหมือนไปขึ้นเดินเหนือทุ่ง โอ้ ไม่ยอมผิดเลย
อืม
เอาดูดูเป็นเป็นสะพานไม้เข้าไปถึงบ้านคุณป้าโอ้โห โอ้เป็นกำลังใจให้จริงๆเลยนะฮะคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้คืออย่างที่คุณป้าบอกเลยพอความช่วยเหลือมันมาถึงกำลังใจมาถึงคุณป้าก็ก็พร้อมที่จะสู้ชีวิตต่อไปเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เออ
อ่ะ วันนี้นะคะเรามีโอกาสค่ะที่ได้คุยกับคุณหมอด้วยนะคะคุณหมอที่เข้าไปดูแล
ใช่ครับ